หน่อเล็กหน่อน้อยขึ้นเต็มเลย นี่จ้าลงไปเจองูกำไม่ปล่อยอีก นี่เลยจ้า ขึ้นขนาดนี้เปิดรับออเดอร์หน่อไม้ดองเลยไหมครับ หน่อไม้ดองคุณภาพ อ่อนๆใครจะเอาเปิดจองแล้วนะครับ นี่เลยนี่เลย รู้สึกว่าจะตูดใหญ่กว่าแม่มแล้ว นี่ไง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  จ้า กระจุกเลยครับ เป็นกระจุกกระจุกเลยจ้านี่ ดกอยู่กอเดียว